ผู้ชมครับพาคุณผู้ชมเบิ้งคือเก่านะเราพี่น้อง ของแซ่บเมืองสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับนี่ ของอร่อยเมืองสุรินทร์นะฮะฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ชมแล้วก็กดติดตามได้มาละสิบบาทเยอะๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เออนี่สิบบาทนะครับนี่ ให้ชมกันร้านคุณตุมตามนะฮะ ก็จะเป็นน้ำพริกเนี่ยผักสดอย่างนี้ เรียบร้อยเลยนะฮะถุงละสามสิบบาทเยอะๆเลยคุณผู้ชม นะฮะก็มีไก่ทอดอย่างเงี้ย นะครับคุณผู้ชมก็มาก็อุดหนุนกันได้สุรินทร์เรา นะครับเนี่ยนี่ไก่เป็นตัวก็มีเป็นชิ้นเป็นอันก็มี นะครับก็คือมาดึกแล้วคุณผู้ชมคนก็จะเงียบนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ <coughs> คือ จะพาดูร้านคุณอมยิ้มนี่ทางนี้เป็นแมลงทอดและตะลิมปิงฮะ โอ้เขา มีปูด้วย นี่ตะลิมปิงคุณผู้ชมดูตะลิมปิงนี่ นะครับแมลงทอดต่างๆโนน่าแมะโมเปนา
จ้านูโมเปียงนะ
โอ้นี่ฮะ กับข้าวต่างๆก็มีคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ ร้านคุณโยเกิร์ตมีบาร์บีคิวด้วยนี่บาร์บีคิวมาละสิบบาทเยอะๆเลยอันนี้ชุดส้มตำคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ชุดส้มตำนะ เรียบร้อยเลยคุณผู้ชมเอาไปตำเองนะวัดฝีมือกันเองเลย น้ำพริก ทางนี้มีคุณตาไปเก็บ ของอะไรมา คุณผู้ชมดูนี่ฮะ ผักต่างๆนะครับนี่อันนี้ต้นดอกหอมคุณผู้ชมนี่ ดอกหอม มีเห็ดฟางมีดักแด้ด้วยนี่ถุงละห้าสิบบาทเยอะแยะเลยนี่ นี่เห็นไหม เนี่ย ถุงละห้าสิบบาท นี่กรองก็มี เขือเทศก็มีอันนี้อันนี้อันนี้ อีออม ของนาใช่ไหม ของนาเลยไปเก็บมาเองเหรอ ใช่ปะ อ๋ออันนี้สะเดา สะเดาก็ไปเก็บมาเอง อ๋อคนที่บ้านเก็บมาใช่ไหมอันนี้ผักลืมผัวคุณผู้ชม ลืมผัวนะโละพริกประไดฮะ ทางนี้ ให้ชมกัน นะครับโอ้ ขายดีขายดีขายดี อืมโอ้หนูดูดูพริกยืมคุณผู้ชมสวยๆทั้งนั้นเลยนะ พริกนี่ คุณผู้ชมนี่ ฮะ ก็ให้ชมกันนะครับ บรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์ ให้ชมกันฮะคุณผู้ชมนี่ นะฮะ อืม อ่าฮะ ผัก ตลาดสดเมืองสุรินทร์เก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมหลากหลายนะฮะนี่ด้านนี้แม่ค้าสวยนี่
ทางเนี้ยแม่ค้าจะละลายล้มละลายแล้วนะวันนี้ล้มละลายแน่นอนเลย
อืม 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 ด้านป้าแก้วครับนี่ฮะ ก็ หลากหลายครับ คุณผู้ชมก็ดูกันแล้วกันคุณผู้ชมอยากได้แบบไหนอันนี้คือ อ่า มะขาม สากเบทาอ้อยปื้อ ปื้อจูกิกระใจแม่ตะบากระใจกี่ปิ้งสดเนี่ย นี่คุณผู้ชม กระดามฮะนี่กระดามดอง เอาไปใส่กับเบาะละหองก็ได้กินสดนี่ ชมดู อุดหนุนกันได้ครับภาพบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์อาจจะ เริ่มซาแล้วนะเพราะว่ามาดึกเนาะ นะฮะแต่ให้ดูบรรยากาศโดยรวมฮะว่าตลาดเมืองสุรินทร์เขามีดีแบบนี้ นะฮะคุณผู้ชมก็นี่ฮะ มีโป่งกรองด้วย นี่ผักสวยๆ ทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม อ่าวันวันนี้วันพระเหรอ
อันโกน
วันโกนเซก็
ได้
พระอ๋อ
เอามาส่งด้วยนะคะ
อ๋อได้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 
ไม่แล้วนี่
ก็จะไปตอนไหน
เดี๋ยวสักครู่นิด
แต่ครู่นิดๆอ๋อโอเคอีกยี่สิบนาที
ๆได้ได้
โอเคได้ได้เดี๋ยวผมจัดให้ นี่คุณผู้ชม
มีสักครู่นิดๆอีก
มีครูนิดครูครูครูนิดไม่นิด นี่คุณผู้ชมดู นะฮะนี่ ผักสดๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมอันนี้สะดาวบัตรช่วงนี้สะดาวโมเจริญนะ บาท ลวิ่งกับสู้โว้ยสู้นะ เออระบาดยังไงต้องลวิ่งแต่ยา นะครับนี่ร้านพี่เจี๊ยบนี่ตุบันปงมาไปนานนะปง
คงใจคุณเอง
เจ๋งกันเอง โอ้มันลิกกัดปงย่อ นี่บางเจี๊ยบเด่นบางเจี๊ยบ
โตมาก
เออ เสาะเสยยิง อะไรนะ โอ้เท่าไหร่ สิบบาทใส่ถุงมา ใส่ถุงมานี่อ่ะสิบบาทจะใส่มาเลยเออ ฮะ
ยี่สิบ เอาสิบบาทไหม
เอาสิบบาทสิ เออไม่ต้องเอาเยอะมันเยอะไปอ่ะใส่นี่ใส่นี่ไม่ต้องใส่ถุงเออใส่มาสิบบาทพอ เออเยอะไปอ่ะสิยี่สิบ เออคุณผู้ชมได้ให้ดูนะฮะบรรยากาศ ยาวไปถึงเน้นนะฮะเริ่มซายซายซายโอเคขอบคุณครับเห็นไหมนะเท่าเดิมที่ให้นั่นนะ เออ นะ โอเค อ่ะให้ดูให้ดูให้ดูกัน นี่ เอ็นแม่ก็เริ่มเก็บเริ่มโอยเฮย อืม ชมก็ ฝากด้วยกันแล้วกันคุณผู้ชมตลาดสดเมืองสุรินทร์เวลานี้ ของกินหลากหลาย นะฮะฝากกดติดตามช่องผมด้วย นะครับก็จะอัปเดตกันให้ชมกันแบบนี้เป็นประจำ ก็ขอบคุณด้วยกันแล้วกันที่กดติดตามกันนะครับเนี่ย
ยังไงแต่ว่าคือ
ร้านพี่น้อยนะฮะ
หน้านอกตาเกินไปอะไร
อืม อืมอืม พี่น้อยเป็นไงบ้าง
จ้า
เออเงียบๆนะแต่ก็พอได้นะ
จ้า
เออสู้ๆกันไป นะครับเป็นกำลังใจครับทุกท่านครับ กดติดตามช่องกด subscribe เอาไว้จะได้มีคลิปวิดีโอให้ดีให้ดูไม่ได้ให้ดีแต่โอ้ ยข้อเฮียเตราอย่างนาเตไปไหนฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีทุกท่านฮะ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับ อืม